ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุภชัยคุณอริยนันท์และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับ สวัสดีครับแหมคุณ กัณฑราครับดูแล้วเนี่ยพี่กันครับดูเพื่อนบ้านเราเนี่ยแดงทุกตลาดเลยนะฮะในเอเชียตั้งแต่เมื่อคืนนะดาวโจนส์แนสแดกแดงมาหมดเอ้บ้านเราเนี่ยก็แดงมาเหมือนกันฮะสองวันเนี่ยเกือบเกือบสามจุดเอ่อสามสิบจุดนะฮะวันนี้เนี่ยงบแบงก์อะไรต่างๆที่ออกมามันจะพอพยุงได้ไหมฮะกัน
ค่ะ
เอ่อสำหรับต้องต้องย้อนไปว่าเออของเราเนี่ยก็ต่างประเทศดาวโจนส์ก็ลงเพื่อนบ้านก็ลงอย่างที่คุณสุภชัยว่าครับ
ครับ ฮะ
ค่ะ
แล้วแถมมีปัญหาส่วนตัวอีก นะครับ
<laughs> ครับ
ฉะนั้นเมื่อวานก็เลยลงแรงไปไปกับเพื่อนเขาซะหน่อยหนึ่งนะครับแต่วันนี้ดูแล้วเนี่ยนะครับในงบแบงก์เองก็รู้สึกจะมีทิสโก้ตัวเดียวที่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 ต่ำกว่าคาดนะครับนอกนั้นก็จะออกมาค่อนข้างจะดีเกินคาดด้วยซ้ำนะครับโดยเฉพาะหุ้น
อืม อืมครับ อืมครับ อืม
แบงก์กรุงเทพหุ้น เค ที บี นะครับ
อืมครับ
ในเรื่องที่เราตกใจกันเมื่อวานก็คืออย่างเรื่องของ K-Bank ที่เกี่ยวกับหุ้นสตาร์ทถูกไหมครับ
อืม ครับอืม
อืม
ก็เล่นเอาหัวหุ้นลงไปห้าบาทกันใหญ่เลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีชี้แจงมีการชี้แจงมาจาก
ครับ
K-Bank แล้วว่าเเขาได้ตั้งสำรองไปแล้วผมว่าผมดูก็ไม่รู้ว่าตั้งสำรองเท่าไหร่นะครับแต่ดูดูแล้วอาจจะตั้งตั้งแต่
อืม อืม
quarter สี่แล้วด้วยซ้ำ
อืมครับครับ
นะครับ นะครับแล้วก็งบออกมาเทียบ Q on Q ก็โตตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
นะครับในขณะ บี บี แอล โต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องราวต่างๆพวกนี้มามามาตอบ ความตกใจแก้ความตกใจที่เราเกิดขึ้นเมื่อวานได้อย่างดีนะครับฉะนั้นกลุ่มแบงก์ก็กลับมาเป็นความหวังจะทำให้ให้ให้พยุงให้หุ้นเราเนี่ยสามารถที่จะกลับขึ้นไปได้
อืมครับ อืมครับ
นะครับเพราะต้องบอกว่าลงมาตรงนี้เนี่ยถ้าถ้าหลุดไปหนึ่งห้าห้าห้าลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันจะก็ใกล้ใกล้เขต oversold เต็มที่นะ
อืมครับ
นะครับงั้นในช่วงนี้น่าจะเป็นตัวที่แบงก์เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่ตัวสนับสนุนทำให้หุ้นเนี่ยเด้งกลับมาได้นะครับพลังงานไม่ต้องพูดถึงลง
ครับ ครับอืม
ลงไปหลายเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ มั้งครับนะครับแต่ก็การลงของพลังงานก็จะทำให้เงินเฟ้อ
อืมครับ
ลดน้อยลงไปด้วยนะครับการขึ้นของเฟดมันก็จะเบาบางลงไปถึงแม้จะมีการคาดการณ์จะขึ้นอยู่แต่ก็รอบการขึ้นก็คงจะน้อยลงนะครับฉะนั้นเนี่ยในรอบในเรื่องของปัจจัยของบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องถ้าเกิดในเรื่องของธนาคารปัญหาต่างๆเคลียร์เนี่ยก็คงจะช่วยได้มากในการที่จะทำให้บรรยากาศกลับมาดีขึ้นครับ
อืม อืม ครับ อืม อืมนะครับเอ๊ะถ้าเท่าเท่าที่ดูออกมาในกลุ่มของแบงค์ครับคุณกัณฑราครับถ้าดูในภาพรวมเนี่ยวันนี้ก็คงจะเหลืออีกตัวของ เอส ซี บี ที่จะก็คงจะประกาศออกมาวันนี้นะครับเออเท่าที่ออกมาแบบนี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไรในแง่ของปีนี้ของเศรษฐกิจไทยแนวโน้มของบ้านเราเป็นยังไงบ้างฮะ บ่งบอกได้ขนาดนั้น
ก็ถ้าเท่าที่ดูนะครับส่วนใหญ่ก็จะออกมาดีเกินคาดนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ว่าน่าจะเป็นอะไรที่เศรษฐกิจที่มองแล้วก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะอย่างที่ผมพูดอยู่บ่อยๆก็คือว่า
อือฮึครับ อือฮึ ครับ
แบงก์ก็คือประเทศนะครับไทยเนี่ยนะครับประเทศไทยคือเดินด้วยแบงก์กันเนี่ยนะครับ
อือฮึ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยความแข็งแรงของแบงก์ก็ดีนะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจของเราแข็งแรงไปด้วย
อืม
ครับแนวโน้มก็คงมองได้ว่าน่าน่าจะดูน่าจะน่าจะดีขึ้นนะครับ
นะครับ ครับ
ในเรื่องของเศรษฐกิจโดยเฉพาะครึ่งปีหลังนะครับซึ่งถ้าถ้าคุณสุประชัยคุณวิริยานันท์ออกไปเล่นสงกรานต์ไหมครับจะเห็นว่าคนเยอะมากนะครับ
อืม ครับโอ้โห อ่าใช่
ผมก็ใช้เนี่ยทฤษฎีสงกรานต์เนี่ยน่าจะบอกถึงเศรษฐกิจของไทยในปีนี้ได้ว่าน่าจะดีขึ้น
อืมอืม
นะครับเพราะมันมีความสนุกมีคนออกไปเล่นกันเยอะมากในช่วงช่วงที่ผ่านมานะครับฉะนั้นมองว่าเศรษฐกิจปีนี้ก็น่าจะฟื้นไม่ว่าจะเป็นผ่านทางงบของแบงก์เองหรือทางตัวของเศรษฐกิจเองนะครับนักท่องเที่ยว
ครับ อืม ครับ
จะคาดการณ์เท่าไหร่ฮะสิบ สิบมาเป็นสิบห้ามาเป็นยี่สิบตอนนี้มองยี่สิบห้าเลยนะครับคุณสุประชัยอันนี้นะครับ
อืม อืมนะครับ
อ่าอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวทำให้กระตุ้นทำให้เศรษฐกิจดีแล้วก็น่าจะสะท้อนกลับมาในตลาดหุ้นได้ฉะนั้นครับก็จะเรียนนักลงทุนอย่างนี้นะครับย้ำว่า ถ้าในช่วงไหนที่หุ้นตกตกลงมาเนี่ยก็น่าจะมองเป็นโอกาสที่เราจะเข้ากลับไปซื้อหุ้นได้
อืมครับ
นะครับโดยที่ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเขาเรียกอะไรฮะไม่ต้องรีบร้อนนะครับมันยังอยู่ในช่วงที่เกี่ยงได้เกี่ยงราคาได้เข้ารอหาจังหวะตามเทคนิคเข้าได้
อืม
ในช่วงแบบนี้ครับ
อืม อืมแหมถ้าดูแบบนี้เนี่ยดูแล้วสองวันลงมาเกือบเกือบสามสิบจุดแบบนี้ในแง่ของการหาโอกาสกลุ่มไหนที่น่าจับตาเป็นพิเศษไหมฮะนอกเหนือจากกลุ่มแบงก์ครับ
คือคือกลุ่มแบงก์อย่างเงี้ยก็ต้องจับตานะก็อย่าไปนอกเหนือนะครับใช่
<laughs> นอกเหนือต้องจับเลยใช่ไหมฮะ
เพราะว่าเพราะเพราะเพราะว่าอย่างนี้ครับเราคุยกันบ่อยๆครับเวลาช่วงประกาศงบเนี่ยมันจะมีอยู่สามคำครับก็คือว่าเท่าคาดแย่กว่าคาดดีเกินคาดนะครับตอนนี้เนี่ยกลุ่มแบงก์รู้สึกหลายตัวจะบอกว่าดีเกินคาดฉะนั้นที่โอกาสที่นักวิเคราะห์เนี่ยจะกลับมาขึ้นปรับเป้าเป้าหมายเนี่ยผมคิดว่ามีมีโอกาสเลยทีเดียว
ครับ อ่าฮะ อืมครับ อืม อ่า อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนคงต้องต้องมองอย่างนี้ครับถ้าถ้าถ้าออกมาเท่าคาดเนี่ยอาจจะลงแย่กว่าคาดที่ไม่ต้องพูดถึง
ครับ อืม อืมอืมอืมครับ
นะครับแล้วก็ในกลุ่ม domestic play ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ M นะครับหุ้นแมคโครหุ้น เอ โอ ที อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ที่จะมีเลือกตั้งมีการย้ายถิ่นกลับไปเลือกตั้งมีการเคลื่อนไหวของผู้คนอย่างเงี้ยนะครับพวกแมคโครจะได้รับผลดีเหมือนกันครับ
ครับ อืมอืมนะครับเอาละครับพี่กันตราฮะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่กันตราครับ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ